สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าเริ่ม ไลฟ์ยัง ก็นี่เป็นไลฟ์ครั้งแรก <laughs> ในชีวิตหรือเปล่า น่าจะใช่ นะครับ ตื่นเต้นเหมือนกัน ปกติเป็นคนคุยไม่เก่งนะครับ ถนัดเขียนมากกว่า สวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นกาแฟแก้วที่สอง ไลฟ์ครั้งแรกนี่คิดว่าจะ ทำให้มันตรงไปตรงมาง่ายๆก่อน หลักๆคือ อยากเมื่อคืนนี้ก่อนนอนเขียน โพสต์ลงโพสต์ Facebook ไป3เรื่อง 3 โพสต์นะครับ หวังว่าเสียงจะได้ยินชัดดี ทดสอบอะไรไม่ได้ตอนนี้เพราะว่า ต้องรอให้จบคลิป จบไลฟ์ถึงจะมาฟังย้อนหลังมั้ง <coughs> ขออภัยครับ เอาเข้าเรื่องก่อน คือจริงๆ background ข้างหลังนี่ อยากจะเอาชั้นวางหนังสือมาวางเป็น background ให้ดูน่าเชื่อถือเหมือนคนอื่น แต่ว่าสมัยก่อนจะอ่านหนังสือเป็นเล่มๆเยอะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเป็นพวกอีบุ๊กซะส่วนใหญ่ ทุกอย่างก็เลยอยู่ในคอมอยู่ในมือถือหมดเลย นะครับ ก็เลยไม่มีอะไรเป็นโชว์อยู่ข้างหลัง นะครับ ไม่รู้อ่านหนังสือไปกี่ร้อยกี่ ไม่รู้ถึงพันเล่มไหม ไม่เป็นไรก็ แต่จะใช้เป็น background แบบที่ ใช้คอมทำมันก็ รู้สึกแปลก ไม่ค่อย ถนัด ครั้งแรกนี้ถ้ามีอะไรผิดก็ เรียนรู้ไปด้วยกัน <laughs> ไว้ทำไลฟ์ต่อไป ค่ะ เมื่อคืนนี้โพสต์3โพสต์นะครับ โพสต์ที่1เนี่ย ผมโพสต์เรื่องข่าวที่คุณธรรมนัสพูด นะครับ เรื่องการ ที่คุณธรรมนัสพูด แล้วผมก็ยกหลักเรื่องอรรถประโยชน์นิยมมาคุยนะครับ โพสต์ที่2 โพสต์ถัดมาผมเป็นการทดลองนะฮะ โพสต์ที่2นั้นผมเขียนเรื่องของประวัติศาสตร์ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่อยากลองดูว่าจะ ไปได้ไหม ประวัติศาสตร์พยายามระวังมากเลยไม่ให้มัน น่าเบื่อหรือมันหนักเป็นวิชาการอะไรแบบนี้ฮะ จริงๆอ่ะอยากเขียนพวกวิชาการ แต่ว่า ก็ต้องคิดถึงค